สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BF Brief กับผมธนูขันทองครับ ในที่สุดดีลข้อตกลงที่จะขาย TikTok นะครับให้บริษัทอเมริกันก็ผ่านทะลุล่วงไปได้นะครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาแสดงความพอใจนะครับกับดีลข้อตกลงนี้นะครับ โดย ByteDance นะครับบริษัทแม่ของ TikTok นะครับซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียสำหรับการส่งวิดีโอขนาดสั้นนะครับ แล้วก็มีคน ใช้กันอย่างแพร่หลายในสหรัฐอเมริกานะครับ monthly active user นะครับหรือว่าผู้ใช้ประจำเนี่ยประมาณ100 ล้านคนนะครับทุกๆเดือนนะครับที่ตลาดสหรัฐอเมริกานะครับโดยในข้อตกลงนี้ Oracle นะครับซึ่งเป็นบริษัทอเมริกันจะเข้ามาถือหุ้น 12.5% รวมทั้ง Walmart นะครับซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ทางด้าน retail จะเข้ามาถือหุ้น 7.5% นะครับ Oracle นี้นะครับจะดูแลเรื่อง Cloud Service นะครับให้บริการเรื่อง Cloud รวมทั้งฐานข้อมูลทั้งหมดนะครับของผู้ที่ใช้ TikTok เพื่อที่จะลดความกังวลใจของรัฐบาลสหรัฐนะครับที่ว่าข้อมูลนี้รัฐบาลจีนนะครับอาจจะเอาไปนะครับ นอกจากนี้เอง ByteDance นะครับบริษัทแม่ของ TikTok เองเนี่ย 40%นะครับผู้ถือหุ้นเป็นกองทุนของสหรัฐนะครับโดยเหตุนี้เองพูดกันไปแล้วนะครับ TikTok เองก็เป็นบริษัทอเมริกันนั่นเอง ทาง ByteDance ประกาศนะครับว่าภายใน 1 ปีจะพยายามนะครับผลักดันให้ TikTok นะครับเข้าตลาดหุ้นนะครับทำ IPO นะครับรวมทั้งจะมีการจ้างงานคนอเมริกันทั้งหมด 25,000 คน ซึ่งทรัมป์ต้องการตัวเลขนี้เพื่อที่จะไปหาเสียงการเลือกตั้งนะครับและจะมีการตั้งสำนักงานใหญ่ของบริษัท TikTok นะครับที่มลรัฐเท็กซัสครับ ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุกบุหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบุหลวงฟันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ